สวัสดีทุกคน ผมเจษเอง วันนี้เราก็จะไปเป็นจอมเวทตะลุย dungeon กันต่อนะ เหมือนว่าอันข้างๆพวกเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนเอาเงินคริสตัลแต้มเรามา add พวกนี้เข้าไปให้เราสามารถซื้อได้ในตรงที่เราไปเล่นนะครับ โอเค เล่นกันเลยดีกว่า ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นเวทที่เราซื้อแล้วมันติดตัวมาตั้งแต่เริ่มต้นแต่ไม่น่าจะไม่ใช่นะ ถ้าเกิดเดาไม่ผิดนะ โอเค ตอนนี้ skill ผมยังเป็นเหมือนเดิมนะ ยังเป็นลูกไฟเปรี้ยงๆเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาเวทที่เราจะใช้กัน ข้างหน้านะ อืมสแปมอยู่ไกลอย่างห่วงๆอะแล้วก็ระวังโดนแทงด้วย โอเคกำลังบอกระวังโดนแทงเลย อืม โอเค เดี๋ยวแมพพยายามสำรวจให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อตัวเรามากที่สุดละ เดี๋ยวผมคิวลูกบอลก่อนดีกว่าวะ ลูกบอลมันโจมตีระยะไกลได้ แต่ถ้าเคลียร์ตัวแม่ไม่ได้ลูกบอลก็หายนะ เออ โอ้ย ห้องล็อก อู้ข้างบนเป็นตัว ธนู ผมลืมดูเลยว่าข้างๆมันเป็นขอบเนาะ ไอ้พวกนี้เราสามารถแบบสามารถทำความเสียหายแต่มันหรือว่าถ้าเกิดเรามีเวทที่มันสามารถแบบดึงพวกมัน เราสามารถดึงพวกมันลงเหวได้นะ เหวข้างๆ ก็คือมันจะนับว่ามันตายไปเลย โยเลต้าฮะ โอเค เรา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 ต้องคิวมันในในในเวลาที่กำหนดของของมันอะ ไม่งั้นฆ่ามันไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มเวทมนต์ก่อน ไม่งั้นคิวมันไม่ตายแน่ เวทสองเวทแล้วที่เรามีตอนนี้ไม่สามารถ สร้างความเสียหายใส่มันจนมันแบบเสียชีวิตลงได้ มันจะเหยียดหยามเราไปเรื่อยๆฮะ บูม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  ชอบจังเลยเวลาไอตัวของเกต ability ผมเต็ม แล้วมันใช้เวทให้เราคูณสองอ่ะ โคตรเจ๋ง โอ้ นี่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 ตุ่ม โอเค เงินผมมีห้าสิบ ไม่รู้ตังไปไหน น่าจะโยนพี่โยนเลตาสดไปละ ผมต้องการเวทใหม่นะ เมื่อกี้ผมได้เหมือนไอเทมสนับสนุนมาฮะ ให้โอกาสที่จะ freeze enemy เนาะ เป็นไอเทมที่มัน drop อยู่ตามด่าน ของฟรีฮะ เจ๋งหมดแหละ โอเค ตายสักที โอ้ นี่ไงร้านเวทฮะ แต่ผมไม่มีตังค์สักกระบาทที่จะพอซื้อได้สักเวทเลย งั้นเราต้องไปหาตังค์กันต่อ อ่า มีอะไรเราเรายังไม่เจออีกบ้างอะ โอ้ โอเคเลือดเหลือสองร้อยแล้วโอ้โหล่วงอีกพ่อคุณผมแดงไม่ข้าม อ้าวไอ้ไอ้ไอ้มีอีกตัวหนึ่งมันลงไปแล้วฮะ ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้มันการ damage ไฟเหรอนั่นน่ะ โคตรเจ็บเลยนะเนี่ยผมอะ อ๋อเป็นร้านขาย artifact ครับ ขอเลือดแล้วก็ thank you map ตอนนี้มี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมยังไม่เจอห้องบอสเลยนี่ เนี่ยต้องเข้าห้องบอสเลยฮะเพราะ ทำอะไรไปต่อไม่ได้ละ เดี๋ยวเอาตัวฆ่าก่อนนะ เอีย ไอ้บอสนี่อะทำ stun มัน ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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 โอเค กล่อง ได้กระเป๋าสักอย่างมาฮะ ไม่มีอะไรไปเลยฮะ stage นี้เราเจอตัวลมก่อนเลยนะ รอบนี้ไม่เจอตัวไฟฮะเจอเป็นตัวลมแทน มันสุ่มนะสำหรับบอสที่เจอผมก็ไม่รู้กันว่าบอสมันมีกี่แบบน่าจะมีตามตามตามธาตุแหละ โอ้ อุ้ยทำไมลมมันทำแบบนี้ได้อะ ตาย เฮ้ย ผมเดี๋ยวเป็นง้างแล้วเฮ้ยไม่ไง จอเวทที่ไหนเขาเข้าระยะประชิดกันเรา โอ้มัน immune damage แล้วด้วยฮะไอตอนที่มันกำลัง dash อยู่อะ โอ้โห มอนมันเป็นเก่งงี้เนี่ย แถมไอ้ damage แบบกายภาพผมเบาๆด้วยใส่อะ อะไรอะ mimic โอ้ยมาทุกอย่างเลยตอนเนี้ย โอ้เจอ golem ด้วยฮะ โอ้โห golem มันไม่ติด knockback จากเวทมนต์อะ แถมแถมมันถึกโคตรๆเลยด้วย เรื่องเมื่อกี้จากสามร้อย จะหมดแล้วเนี่ยเหลือร้อยห้าสิบ โอ้ห้องบอสด้วย โอ้น่าจะข้างบนตรงนี้ฮะ เพราะตรงนั้นข้างล่างตรงนั้นผมดูไปแล้วมันไปไม่ได้สักทีแล้ว โอ้โหผมเกลียดไอ้ตัวนี้จังเลยอ่ะ เนี่ยมันเป็น dash แล้วมันก็ได้ไอ้ไอ้นี่ด้วยอะได้แบบ immune skill ผมอะยิงไม่โดน อู้เซล เลือดเหรอผมมีสองร้อยอะอันนี้อันนี้มันเซลให้เลยนะ Critical hit for all melee โอ้ยเอาสิ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเงินซื้อเลือดนะถ้าเกิดมีโอกาส Critical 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 เอ้ย เรียบร้อยทุบผมตก เก่งดีนี่หว่า เก่งดีนี่หว่า ไอ้เปรตนี่ นี่อย่าโดน critical ดิเม melee damage ผมมีโอกาสติด critical ถ้าเกิดมันสร้างความเสียหายถัดจากการใช้เวทเนาะแบบศัตรูติดสถานะ แวบ โอ้ยล้มล้ม ผมยังไม่มีอะไรเวทอะไรให้ให้ให้เปลี่ยนเหรอ อ๋อนี่ไงก็เปลี่ยนได้นี่ มี flame laser แล้วก็มีเวทสามเวทให้เราเปลี่ยนได้ฮะเอาเวทนี้แล้วกันเปลี่ยนไปบ้างเบื่อละ ลูกไฟอะ ลูกไฟว่าเจ๋งดีนะ โอ้หมุนติ้วๆเลย เหมาะสำหรับสายตีใกล้แล้วฮะผมพร้อมจะลุยแล้ว ผมได้ลองเวทใหม่ด้วยเวทดาบควงสว่านผมอะ ที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ไม่ได้ได้มาเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้เลย เนี่ยค่อนข้างชื่อชอบกับเวทตัวนี้นะน่าน่าจะเข้ากับผมดีอะ ควรเลือกเวทที่มันเข้ากับตัวคุณเองอะ โอ้โหเจ็บมากเลย ปราสาทนี้มันมีแต่ตีน โอ้ต้องจังหวะจังหวะต้องเป๊ะ ห้องขายของครับแต่ไม่มีเงินสักบาทสิลุง ลดให้หน่อยได้ไหมยืมก่อนเดี๋ยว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 ผมเอาเอาเอาเงินมาให้ขอขอยืมเอาไปใช้ก่อนได้ไหม แค่นี้ยังเอาอีกเหรอเนี่ย โอ้ยมันตี cancel skill ผมได้ด้วยเว้ย ผมกำลังจะหมุนเลยมันแทงมา โอ้โหโดน cancel เลยอะโอ้แย่ เนี่ยลงไปซะ บูมติด critical ได้ไหม ดวงโคตรดี อืมลงไปซะ เอ้ยมันตีสวน โอ้ยห้องแน่เลย อุ้ย หมุนใส่เลยติดตันด้วยเป็นไงละเองอะปุ้ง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 ลบโอเคมันล็อกเป้าผมอะ ไอ้นี่มัน aimbot เกมนี้ผม save เลือดไม่ได้เลยเลือดผมมันแทบจะหมดไปแบบง่ายๆแบบทุกรอบเลย โอ้หมดเนื้อหมดตัวเลือด ไม่มีเงินสักบาทอะเอ้า แล้วมันไม่จอดให้ผมด้วย <laughs> ลงไปเลย นั้นหายากฮะ ชีพหาย เออ เดี๋ยวไปเอาธนูก่อนฮะ โอเคธนูมันล่วงได้อะ ทีนี้น่าสนใจนะ เพิ่ม damage ให้เราฮะ แต่จะไปแบบ อ่า เพิ่มตัวของ cooldown skill ให้กับประเภทอาวุธที่มันเป็น summon เนาะ ซึ่ง summon ผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมไม่มีเวทอะไรที่มันเกี่ยวกับประเภทของ summon เลย นี่จังหวะเป็นเรื่องสำคัญนะ โอเค เวทมนต์ ผมอัพได้นะ เวท เวท เวทนี้ผมอัพขึ้นได้ ให้มันกลายเป็นเวทที่มันขั้นสูงกว่าเดิม ตอนนี้ไม่มีตังค์แล้ว thank you ตอนนี้ skill เวทมนต์ผมโคตรรุนแรงอะ ดูดิ เย้ อุ้ย ดูดีมีอนาคต หลบสิเปรต นี่นะ มีโดนหรอกเว้ย ถูกละ ป่ะ บอสเลย โอ้เป็น เป็น เป็นบอสสาย สาย สายกายภาพเลยครับเนี่ย โอ้ มันสวน โอ้ย โอ้ แครชไนท์ มันไม่ติดอันนี้เลยฮะ มันไม่ติดไอตัว stun เลยอะ ว่าทำไงกับมันอะ งั้นก็สแปมแล้วกัน โอ้ นี่ไงติดละ โอ้โอ้ มันหายเร็วมากเลย มัน มันต้องรอจังหวะที่มันใช้ไอ ไอนี่เสร็จอะ แล้วก็ตัวมันหาย มันหายติดสถานะสีทองรอบ รอบตัว เข้าไปตีได้ โอ้ เปรตมาก เหลือเลื่อนร้อยเดียว เพราะคุณจะรอดสถานะแรกยังไงอะ stage ต่อไปเอาอะไรไปรอด โอ้ my god โอ้ หลบกัน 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 ทำอะไรต้องใจเย็นๆฮะ อุ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ มันมีท่าแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้โห โยนหอกสายฟ้ามาใส่ผมเฉยเลย หลายกราดนักนะ โอ้ย โอ้ย เจ็บ ไอพ่อมดผีเปรต ตาย โอ้ เลือดละสามสิบห้า <laughs> นี่เพิ่งผ่าน stage แรกเองอะ ยังไม่เจอบอสตัวแรกเลยเว้ย ไม่สามารถรับ Chaos Gem ได้ฮะ แต่ตัวของ damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จะมันจะเพิ่มขึ้น เอาเป็นอยากได้ชิ้นเนี้ยลด damage ครึ่งหนึ่งแต่ผม cooldown เร็วจะจัดอะ แล้วคนมองว่าไงผมมองว่าเยี่ยมนะ โอเคยังไม่ได้ใช้อีกแล้วฮ่า อ่ะบอสมา เดินเจอห้องบอสก็ใส่บอสเลยแล้วกันมา โอ้โหอะไรเนี่ย ไอตัวกระโดดสองตัวแล้วมันดันมีไอโกเลมด้วยโกเลมสองตัวด้วยตัวไอตัวหนึ่งต้านสถานะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตัวหนึ่งต้านสถานะตัวหนึ่งเป็นบอสแล้วมันต้านสถานะได้ แล้วแล้วแล้วดันมีไอไอตัวนี้ด้วยไงประเด็นอะ ออกไปไกลไปเลยฮะเดี๋ยวมันโดนไอไอนี่ทุบเอา เออ ตาย เดี๋ยวของให้แล้วก็ไปเคลียร์ห้องอื่นต่อเนาะเจอห้องบอสก็เคลียร์ไปเลย อุ้ยช่องชิ้นนี้ดีมากเลยอ่ะอันนึงก็ โอกาส drop เลือด เอานี้แล้วกัน ชิ้นนี้น่าจะอาจจะได้ใช้มากกว่านะ อ่าไปข้างบนก่อนดีกว่าปะ ฮ่าฮ่า ปิ้ว คิดข้อไปสิวะ คำสาปที่ได้มามีได้ก็ต้องมีเสีย อืมอันนี้เพิ่ม Enchant Dash แล้วได้นะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับกลับมาคุยกับมันแล้วกัน ได้สปิริตมานะ ข้าไก่ นี่เป็นไงโดน summon ผมไปดี อีอี อุ้ยเป็นไงน้องผมโคตรมีประโยชน์ summon ตัวนี้มีประโยชน์จะจัด โอ้พ่อหนุ่มคนนี้ สับได้ฮะโอเคมันเอาเวทผมไปแล้ว ผมนึกว่าจะให้เลือกมันมันบอกว่าสับแล้วก็เปลี่ยนเวทได้ฮะ อันนี้อะไรไลนิ่ง เอาอีเวทเป็นเพลิงเป็นพื้นวางไฟ โอ้เย่ ผมว่าอะไรไลนิ่งเจ๋งดีนะ แต่ว่าผมชอบเวทไฟมันหมุนผมมากกว่าวะ โดนไหมเนี่ย นี่นะวางพื้นไฟใส่เลย วิ่งเงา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  เงา เฮ้ย นี่มันสายวางพื้นที่อะดิ ห้าสิบเจ็ดฮิตเลยอะโคตรคอมโบ <laughs> เฮ้ยเวทลม อะไรอะ มันทำอะไร <laughs> เดี๋ยวต้องรอบอสมาสตันอะ เดี๋ยวต้องรอเอฟเฟกต์ล่างล่างล่างพอมันหายไปก่อนนะ เราเราค่อนข้างเก่งในเวทพื้นที่นะ โอ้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  โอ้ลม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  เดี๋ยวเดี๋ยวรอล่างทอมันหายเราจะเข้าไปกด skill R แต่มัน จะได้แบบสุดยอด combo แต่มันฮะ โอเคตอนนี้มันหา stun ละ เดี๋ยวเราล่างคอมันหายฮะหลบไปก่อนนะช่วงนี้ เรียบร้อยฮ่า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  แกนะแกเจอกันคราวหน้า ว้าว เอ่อ แทน อันนี้ไง What the hell มันคืออะไรอ่ะผมว่าผมชอบเวทวางพื้นไฟมากนะกับวางพื้นสายฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเร่ง damage ให้เราได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ วงจักรชาลิงกัน เฮ้ยมันเก่งมันเก่งมันเก่ง นี่กระสุนวงจักร กำลังกำลังนึกอยู่เอ้ยอะไรมันคุ้นๆวะอ๋อกระสุนวงกงจักรนี่เองเป็นเวทลมฮะ กระสุนวงจักรเป็นเวทลมนะไม่ใช่เป็นเป็นคาถาลมนะ กระสุนกงจักร วางพื้นไฟ กระสุนวงจักรเฮ้ยผิดท่าปิ้ว โอ้เลือดขอบคุณ กระสุนวงจักร เว้ยมันไม่ได้แรงนะแต่แต่มันเท่ <laughs> บูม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  เวทของเวทมันไม่ค่อยแรงนะแต่มันเท่ฮะแค่นั้นแหละต้องปรับตัวนะ อุ้ย โอ้ยจะเข้าไปวางไฟฟ้า โอ้เลือดผมนะพิโยเลต้า โดนผมแน่ เดี๋ยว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 รอมันก่อน เราจะเริ่ม combo จากเวท ไฟฟ้าฮะวางพื้น แล้วก็บูมโอเคตัวระเบิด เฮ้ยบอลสายฟ้าไป summon ฮะ ผมน่าจะเอาพื้นไฟออกนะถ้าเกิดได้บอลสายฟ้า summon มาแบบเนี้ยน่าจะเอาไฟน่าจะเอาไฟออกเพราะเพราะพื้นไฟเลนส์มันน้อยไปหน่อยนะผมไม่ค่อยถูกใจหน่อย แต่เรื่อง damage ใช้ได้เหมือนกันนะ ชาลิงกัน มาเวทสายฟ้า ช็อตเวทสายฟ้านี่อย่างเจ๋งเลย เอาโอกาสแข็ง กับอันนี้มา อ่ะใช่ แล้วก็กด E ก่อนแล้วเรากดคลิกขวา อุ้ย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 มา ไอตัวนี้นี่หว่า โอ้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตัวเลขออกไปให้ได้ก่อนมันจะได้ไม่งงฮะ เดี๋ยวเราล่างทองมันหายนะ โอเค โอ้ย เดี๋ยวจะตาย ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจฮะ แก่งสแปม โอ้ยเลือดคู อย่ามีนะ โอเค ออกไปให้พ้น โอ้ยผมไล่เวทอยู่ เอ้ยเหลืออะไรอะ ร้อยหนึ่งผมซื้อเลือดเลย <laughs> ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งผมกดเลือดเลยอะ พร้อมนะ พอถ้าเกิดสู้บอสแล้วหลังต่อไปมันไปเจอบอสบอสบอสประจำธาตุเลย บอสเกงกีไม่ใช่บอสเกงกี <laughs> เออมันคือท่าอะไรนะมันคือเออมันคือท่าอะไรวะ อ๋อกระสุนวงจากเออ เข้ามาเดี๋ยววางเวทไฟฟ้าฮะกระสุนวงจาก ไอ้พวกนี้มันกันเวทอ่ะโอ้โหแล้วมันเชน damage อย่างนี้เหรอกระสุนวงจาก ไปเลยลูกปุ๊บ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  โอ้โห ได้เลือดมาคุ้มเสียไปเนี่ยอุ้ยได้ curse ปะเนี่ยดูไม่ได้ด้วยว่า curse อะไร ใส่บอสดีกว่าขี้เกียจไปละ <laughs> อุ้ยเป็นไรอะ ตันปะน่ะโอ้โอ้โอ้แม่เจ้า ปัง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  ยังดูอะยังดู อ่ะพูดอะ ไปเลยไปเลยไปเลย สู้บอสเลยดีกว่า เพราะไปข้างล่างเนี่ยผมจะเสียเลือดมากกว่านี้นะเดี๋ยวจะไม่มีเลือดสู้บอสตัวนี้เอา บอสนี้มีสองตัวนะโอเคเลือดมา ตัวไหนตันน่ะ โอ้ โอ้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  ตาผมบ้างดิวะ เดี๋ยวต้องรอเขามารวมกันอ่ะแล้วก็ให้เขาตันอ่ะ โอ้ my god โอ้ย damage เบามากเลย โอ้ยน้องมันมา กลับมาอยู่รวมกันดีวะ โอ้ยหลบไงเนี่ย อุ้ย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  ต้องตายนะจังหวะเนี้ยไม่ตายผมจะตาย <laughs> เป็นไปไม่ได้ฉันแพ้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย ก็ยังรอดมาได้นะ อะ แค่นี้เองเหรอ ผมอยากลองอยากลองเวทตัว อาร์ นี่จัง เฮียโอ้เจ๋งแดบไปแล้วก็ฟันแบบปิ๊ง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  เออ จะเบาไปหน่อยนะ แต่เรื่องความเท่นี่ เต็มร้อยไม่หัก เออ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็แตกพ่ายนะมุ้ยเรามาได้ต้อง stage ที่สามเลยนะ เดี๋ยวต้องไปหาลองดู combo หลายๆ combo อีกนะสำหรับ part นี้ไปก่อนแล้วกันฮะ bye